พาพ่อแม่พี่น้องไป ไปก้านปลาเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำสิมืดแล้วเราก็ได้หากเฮ็ดลุหน้าแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเนาะสิอยากมืดๆได้จักหน่อย ซึ่งเฮ็ดเป็นทางหน้าสิเป็นลูกเหล็กเนาะ เป็นเหล็ก นี่ นี่ปลาอะไร ปลาอะไรได้แล้ว มื้อนี้บ่พ้อตัวใหญ่เลยทุกคน ไปเจอเลยทุกคน ปลาคอปลาคอ นี่ ปลาคอน้อย นี่ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องบ่าวใหม่คนอินดี้เนาะ มื้อนี้ โอ้สิพาพ่อแม่พี่น้องไป ไปก้านปลาเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำสิมืดแล้วเราก็ได้หากเฮ็ดลุหน้าแล้วเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวมาเบิ่งลุหน้า หน้ายิงปลาเนาะ เป็นนาลีเมียเซินแถวบ้านข้อยเขาเอิ้นนะ นี่ เนาะใครให้ช่องบ่าวใหม่คนอินดี้เด้อ โอเคนะตอนนี้ก็เวลาก็มืดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปรับชมกันเลยเนาะว่าสิได้หรือสิมาเนาะ ตอนนี้ก็เวลาก็เป็นเจ็ดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวสิลงเอาหน้าไปยิงปลากันเนาะทุกคน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องบ่าวใหม่เด้อเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิมารีวิวลูหน้า ลูหน้าคร่าวๆก็สิประมาณนี้ นี่ โซนทางหน้าเซตเป็นสามลูเนาะ แล้วสิเน้น อะไรตัวใหญ่ๆเลยคนละได้ได้ บอกไปก่อนละ เดี๋ยวเราไปพ่อตอน ยิงกันเลยนะทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเด้อ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดห้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิลงไป เลาะไปก้านปลาไปเรื่อยๆนะทุกคน คนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เลยเนาะ นี่ก็สิเป็นห้วยเป็น ห้องแต่เดี๋ยวสิเลาะไปลงลุ่มแล้วขึ้นมานะทุกคน โอเคเดี๋ยวไป let's go โอเคนะทุกคนก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เนาะตอนนี้ก็ ฮอดวังน้ำเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวหาสิมาว่าว่า ลงน้ำเนาะต้องเอามีหยังมาแด่เวลาสุด เสร็จในการก้านปลาเนี่ย ก่อนอื่นก็ หน้าเนาะหน้ายิงปลา แล้วก็ ข้องนะทุกคน ใครเห็นข้อง เห็นข้อง เนาะมีข้องก็ สิ่งสำคัญก็คือสร้างดาวเนาะ เวลาลงน้ำนี่บ่จำเป็นต้องถือลงเนาะเพราะว่ามัน จะเสียงดังปลาก็จะบ่อยู่เนาะทุกคน เดี๋ยวก็สิมัดใส่เอว มัดใส่เอวไว้ มัดใส่เอวแบบนี้เนาะทุกคน นี่ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ เวลาก็ ประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ยทุกคน เดี๋ยวสิ ลงไปยิงปลา โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดครึ่งทางแล้ว ยังมีแววสิเห็นปลาใหญ่เลยทุกคน ปลาน้ำ น้ำขุ่นทุกคน เดี๋ยวสิเลาะหาไปเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe นำเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาน้อยก็ยิงห้ำไปเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าตัวใหญ่ยังมันยังบ่ออกมาอยู่ หรือว่าแนวใด เดี๋ยวมา เบิ่งตอนท้ายนะว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด เว้านำกล้อง ใช่ หาเบิ่งก่อน เจอละเจอละ อืม นี่ปลาอะไร ปลาอะไรได้แล้ว มื้อนี้บ่พ้อตัวใหญ่เลยทุกคน เพราะว่าตัวใหญ่มัน มันบ่ออก โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มา เจอวังบ่ วัง เจอวังปลาเนาะ เดี๋ยวสิมา โอ้มีปลานี่นี่ มีแต่ปลาซิว เดี๋ยวสิมาง่ายเบิ่งงนหินแถวนี้ ไปเจอแล้วทุกคน ปลาคอ อืม นี่ปลาอะไร ปลาอะไรได้แล้ว มื้อนี้บ่พ้อตัวใหญ่เลยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงเวลาสมควรแล้วนะการปลาแล้วแล้ว เดี๋ยวจะมาเปิดเบิ่ง ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใด เนาะ โอ้ กับบ่หลายปานใดเป้าหมาย ว่าว่าสิเอาตัวใหญ่ ก็ได้แต่ตัวน้อยนะทุกคน เองก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยเด้อ
ที่เราเล่าแล้ว แล้วแรกๆก็ใส่น้ำเกลือ
ละ โอเคแล้วคลิปนี้ก็ สำหรับใครที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ทุกคนเดี๋ยว ได้เวลาไปนอนแล้ว